3ลัคนาราศีที่มีดวงก้าวหน้างานเด่นเติบโตขยับขยายมากสุดๆเลยนะครับในเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับอยู่ผมอาจารย์สิทธพัฒน์นะครับหรือหมอแมนพลังเลขนั่นเอง ในเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีในวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก็ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับทุกราศีเลยนะครับบางก็เปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นจากร้ายกลายเป็นดีบางก็เปลี่ยนแปลง ดีขึ้นเหมือนกันแต่ว่าจากดีอยู่แล้วนะก็ดียิ่งขึ้น บ้างก็มีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนแบบที่ควรระมัดระวังก็มีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง3ราศีครับหรือว่า3ลัคนาราศี ที่ถือว่ามีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานธุรกิจ โดดเด่นในเรื่องของการขยับขยายการเติบโตความก้าวหน้า เรื่องของการได้ตำแหน่งแห่งหนนะครับรวมไปถึงการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจการค้าต่างๆ Connection เรื่องของสังคมนะครับที่จะเอื้อประโยชน์ต่อความก้าวหน้าของคุณนะครับ มี3ลัคนาราศีครับ เราประกาศกันเลยนะครับท่านที่ไม่ได้ติดโผมาเนี่ยจะได้ ไม่เสียเวลานะครับ3ลัคนาราศีครับที่โดดเด่นเรื่องการงานมีเกณฑ์ก้าวหน้าขยับขยายอย่างมากเลยนะครับ ได้แก่3ลัคนาราศีนี้นะครับก็ได้แก่ลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีกันและลัคนาราศีตุลครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านที่เป็นชาวราศีเมษแต่ไม่ใช่ลัคนาเมษ ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่นี้ด้วยนะครับ คำว่าราศีเนี่ยถ้าในช่องหมอแมนเนี่ยจะรวบรวมกันไปเลยทั้งราศีและลัคนากำเนิดนะครับเพราะฉะนั้นเมษ กันตุลนะครับ รวมทั้งราศีและลัคนาราศีเลยนะครับ วันนี้ขอพูดถึง ลัคนาราศีเมษก่อนแล้วกันนะตามลำดับกันไปนะครับไล่เรียงกันไปนะครับลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตัวแทนของความก้าวหน้า อย่างตรงไปตรงมานะครับดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะนั้นแปลว่าความก้าวหน้าสุภะแปลว่าความดีงามในชีวิต สุภะนั้นแปลว่าการเติบโตนะครับ วิทยาฐานะหรือว่าภาพลักษณ์ทางสังคมนะ เป็นดาวแห่งความก้าวหน้าอย่างแท้จริง แต่ดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยซึ่งมีความหมายแปลว่าการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นนะถ้าใคร พอที่จะจับ ประเด็นได้นะครับนะ การที่ชาวลัคนาราศีเมษในรอบนี้ที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยการที่คุณจะเกิดความก้าวหน้าเติบโตแล้วก็ขยับขยายได้มากขึ้นเนี่ยนะครับ คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่คุณอาจจะคิดมานานแล้วนะครับแต่ยังไม่เคยลงมือทำ คุณอาจจะทำธุรกิจด้วยแนวทางหรือวิธีการ เก่าๆดั้งเดิมมานานแล้ว แล้ว กำลังคิดว่าเอ๊ะฉันจะไปทางไหนดีรู้สึกที่ผ่านมาตันเหลือเกินอยากจะรู้สึกว่าอยากรู้สึกปรับเปลี่ยนนะรู้สึกอยากจะปรับเปลี่ยนอยากจะเติบโตหรือว่าขยับขยายให้ดียิ่งกว่าเดิมนะครับ ราศีเมษจะต้องเปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลงเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของคู่ค้าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ลักษณะ งานนะครับในธุรกิจอาจจะเสริมเพิ่มเติมอะไรมาบางอย่างนะครับอย่างถ้ายกตัวอย่างนะสมมุติว่าคุณเปิดร้านอาหารนะครับคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่าย หรือว่าอาจจะปรับเปลี่ยนนะครับพัฒนาในตัวผลิตภัณฑ์ นะจากที่มีขายแต่หน้าร้านอย่างเดียวอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ มีการขายแบบ Delivery มีการขายแบบที่ว่าอาหารของคุณเนี่ยสามารถอยู่ได้2วัน โดยที่ไม่เน่าไม่เสียคุณภาพ drop ลงน้อยที่สุดนะครับ ให้ เป็นการเพิ่มนะครับช่องทางในการจัดจำหน่ายให้มากขึ้นนะครับหรือว่าคุณอาจจะใช้เทคโนโลยีบางอย่างนะเข้ามาในธุรกิจของคุณนะครับทำให้ธุรกิจคุณนั้นมียอดขายมากขึ้นนะครับ อะไรที่ยังไม่เคยทำนะวิธีใหม่ๆนะที่ยังไม่เคยลองเนี่ยลองงัดออกมาทำซะนะอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ เซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับในการทำครั้งนี้นะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยยังเดินเข้าสู่ตำแหน่งสหัชชะด้วยซึ่งก็แปลว่าการติดต่อสื่อสารนะการมีปฏิสัมพันธ์นะครับกับใครนะกับเพื่อนๆในวงการ คุณอาจจะมีการไปเข้าอบรมหรือว่าไปเข้ากลุ่มนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจต่างๆหรือว่าไปเรียนนะครับ ไปเรียน วิธีการใหม่ๆหรือความรู้ใหม่ๆเนี่ยนำมาพัฒนาธุรกิจหรืองานของเราได้ไม่เพียงแค่คนทำธุรกิจเท่านั้นนะยังได้ประโยชน์แก่คนที่ทำงานประจำแต่ว่าคุณอยากจะหารายได้เสริมนะครับคุณก็สามารถที่จะไปเรียนนะไปฝึกอบรมนะหรือว่าค้นหาวิธีการใหม่ๆมาประยุกต์มาใช้ในงานของตัวเองให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับโดดเด่นในเรื่องของการก้าวหน้านะความก้าวหน้านะครับแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งแห่งหนด้วยมีเกณฑ์รับตำแหน่งใหม่มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเห็นไหมแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะครับในเรื่องที่คุณทำ แต่ด้วยความที่พฤหัสบดีรอบนี้เป็นประเกษตร แปลว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่มันหมายถึงในเรื่องของ คนที่เขาจะ มา support เราเนี่ย ได้จริงๆเนี่ย มันไม่ค่อยจะมีนะครับ การที่ดาวพฤหัสเป็นประหมายถึงว่า เราอาจจะ ไม่ได้สำเร็จ 100% องค์ความรู้ที่เราอ่านเขียนเรียน หรือว่าไปฝึกอบรมไปเรียนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ get ตรงนั้นน่ะ 100% แต่เราสามารถที่จะนำความรู้ที่มันไม่ 100% เนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ได้ นะครับเนื่องจากว่า ดาวพฤหัสเองก็อยู่ในตำแหน่งที่ ในภพเรือนนะฮะที่มันไม่ได้เสียหายไม่ได้เป็นทุสถานะก็ถือว่าให้คุณแต่จะให้คุณไม่เต็มร้อยเนื่องจากความเป็นปราเกษตรแปลว่าไม่สมบูรณ์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ดีมีเกณฑ์ก้าวหน้าได้ถึงแม้ว่า ความก้าวหน้าสมมติคนหวังตำแหน่งจะขึ้นตำแหน่ง นะที่เป็นตำแหน่งแบบเฮดนะสูงสุดนะเราต้องทำใจไว้ก่อนเราอาจจะไม่ได้ 100% ตามตำแหน่งนั้นแต่อาจจะได้แบบ 70-80% นะหรืออยู่ในตำแหน่งที่เราเองก็ เฮ้ยมันก็ได้ผลดีกับตัวเรานะขอให้เรามองแบบนี้นะครับความสำเร็จเกิดขึ้นได้ถึงแม้จะไม่ 100% แต่ก็สำเร็จ นั่นเองนะครับสำหรับคนที่เรียนนะครับ น้องๆหนูๆนะน้องๆที่เรียนอยู่เนี่ยแล้วหวังที่จะได้สถาบัน ที่คาดหวังไว้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้สถาบันที่ไม่ดี เราได้สถาบันที่ดีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่สมดังใจเรา 100% นะครับแต่นี่คือโอกาสที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปตามครรลองนะถ้าเกิดมันไม่ได้นะครับเราไม่มีทางอื่นเราก็เรียนไปแต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะหวังที่จะได้นะครับอาจจะมีกำลังภายในหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นสุดแล้วแต่มันก็เป็นความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน 50% เป็นเรื่องดวงดาวอีก 50% ก็คือในเรื่องของการลงมือทำของเรานะครับการ take action ในโลกความเป็นจริงนั่นเองนะครับนี่คือราศีเมษนะครับก็โดดเด่นเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะการพบเจอสังคมที่อุปถัมภ์เรานะครับ ต่อมาครับลัคนาราศีกันครับลัคนาราศีกันเนี่ย ราหูเนี่ยก็ย้ายออกจากการเล็งดวงชะตาแต่ดาวเสาร์เนี่ยย้ายเข้ามาแทนนะครับโดยธรรมชาติแล้วก็จะต้องมีภาระหน้าที่นะครับที่อาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับหรืออาจภาระเก่าอาจจะยังอยู่นะครับหรืออาจจะมีภาวะความกดดันหรือครุ่นคิดนะครับ การแบกรับภาระอะไรบางอย่างเข้ามาในระยะ2ปีครึ่งนี้แต่วันนี้เราพูดกันถึงดาวพฤหัสบดีครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรยกย้ายจากตำแหน่งสุภะนะคือความก้าวหน้าเข้าสู่ตำแหน่งกัมมะนั่นบ่งบอกว่าการงานธุรกิจของชาวราศีกันหรือว่าลัคนากันเนี่ยนะครับมันก็จะมีความมั่นคงอยู่นะครับมันยังมีความมั่นคงอยู่นะครับก็โดดเด่นความมั่นคงของคุณหรือว่าที่พึ่งพิงของคุณในชีวิตเนี่ยก็อยู่ที่การงานอยู่ที่อาชีพของคุณนะครับ งานของคุณอาชีพของคุณเนี่ยมันอาจจะอยู่ใน ช่วงเวลาที่อาจจะต้องปรับแก้หน่อยอาจจะต้องปรับซ้ายปรับขวาอาจจะต้องแก้ไขหรือว่าสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการงานธุรกิจ มันอาจจะไม่ถึงเป้า 100% ที่เราคาดหวังไว้แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สำเร็จนะครับ มันก็มีความสำเร็จ ขึ้นมาในระดับหนึ่งสำเร็จ อยู่ในขั้นที่เราเองก็บางคนอาจจะพอใจบางคนอาจจะไม่พอใจอันเนี้ยมันเป็นเรื่องปัจเจกมันแล้วแต่บุคคลนะครับ ถ้าเป็นคนที่ตั้งเป้าเนี่ยสูงตลอดเวลาเป็น perfectionist คุณอาจจะรู้สึกว่างานของคุณเนี่ยมัน รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะ มั่นคงเลยมันไม่ค่อย complete เลยนะมันยังขาดอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราปล่อยวางซะก่อนนะครับเรารู้ล่วงหน้าว่าต่อให้เราพยายามทำให้ดีที่สุดเนี่ยนะครับมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เหนือการควบคุมของเราแน่นอนนะเพราะว่าบางคนเนี่ยคุณไม่ได้ทำงานคนเดียวเนาะ งานทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ทำคนเดียวอยู่แล้วมันจะต้องมีปัจจัยอย่างอื่นนะครับเช่นคุณทำงานกับเพื่อนร่วมงานของคุณนะหรือว่าทำงานกับหัวหน้าของคุณนะครับ หรือบางคนเนี่ยทำงานกับลูกค้าเป็นฟรีแลนซ์นะครับให้คุณพึงระลึกไว้ว่าปัจจัย ภายในเนี่ยเรายังสามารถที่จะ control ได้แต่ปัจจัยภายนอกเนี่ยนะครับเราไม่สามารถจะ control ได้เลยนะบางทีเนี่ยเราทำไปดีแล้วแต่ว่าเกิดกระแสอะไรบางอย่างทำให้ลูกค้าซื้อน้อยลงนะหรือบางทีเนี่ยเราทำดีแล้วแต่เป็นปัจจัยบางอย่างทำให้ เจ้านายนะครับยังไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยนะหรือบางทีเราพร้อมและเรา คิดว่าเราทำดีมากๆแต่ว่าเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยเขาอาจจะทำให้เกิดความติดขัดบางประการจุดนี้คือจุดที่ต้องยอมรับนะครับหมอแมนใช้คำนี้เลยครับต้องยอมรับ ในความไม่สมบูรณ์นะครับยอมรับในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับในส่วนที่เราควบคุมได้เรา control ได้เนี่ยโอเคเราพยายามทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วแต่ในส่วนที่เรา control ไม่ได้เนี่ยบางทีเราจนปัญญาจริงๆที่จะไป control เขานะครับเราไม่สามารถจะไป control คนอื่นได้ถ้าเกิดเฮ้ยคนนั้นไม่ใช่แบบผู้ใต้บังคับบัญชาเราจริงๆนะมันไป control ไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่าบางทีอาจจะมีปัจจัยบางปัจจัยนี่แหละที่เราควบคุมไม่ได้นะครับทำให้งานเนี่ยมันเกิดปัญหาหรือว่าผลลัพธ์ในงานเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์ 100% นะครับภาพรวมจะเป็นแบบนี้เลยแต่ยังมีความสำเร็จยังมีความมั่นคงอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเข้าสู่เรือนไหนจะมีความสำเร็จในเรื่องนั้นดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนกัมมะแปลว่าการงานธุรกิจเพราะนั้นราศีกันก็จะต้องบังเกิดผลสำเร็จนะครับเรื่องการงานธุรกิจครับเพียงแค่ว่าให้คุณรู้ไว้ว่าอาจจะมีบางปัจจัยที่มันไม่ได้แบบ 100% อะไรแบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับราศีกันเนี่ยนะก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของทรัพย์สินนะครับในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะรวมถึงครอบครัวด้วยนะครับใครกำลังเล็งในการที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องของทรัพย์สินนะครับ เปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงในเรื่องยวดยานพาหนะคุณจะทำได้สำเร็จนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่พึงพอใจ 100% นะครับสมมติว่าคนกำลังจะแบบเฮ้ยคุณกำลังจะย้ายห้องย้ายที่อยู่ย้ายคอนโดคุณอาจจะได้ โดยที่มีเกณฑ์ไว้ว่าต้องใกล้ที่ทำงานนะคุณอาจจะได้ย้ายไปใกล้ที่ทำงานนะแต่คุณอาจจะต้องยอมจ่ายแพง กว่าปกตินะครับที่พอสมควรนะครับเพื่อให้มันใกล้ที่ทำงานหรือคุณจะได้ย้ายที่ใหม่คุณมีงบในใจคุณอาจจะแบบเฮ้ยได้ตามงบนั่นแหละแต่อาจจะต้องยอมว่าเฮ้ยมันไกล จากที่ทำงานหน่อยนึงหรือมันไม่ได้ใกล้รถไฟฟ้าตามที่เราคิดอะไรประมาณนี้นะครับคือมันต้องลักษณะว่าได้อย่างเสียอย่างนะแต่สิ่งที่ทำเนี่ยมัน completely อ่ะมัน complete แน่นอนแต่ว่ามันอาจจะ ขาดอะไรไปบางอย่างเท่านั้นเองนะครับนี่สำหรับราศีกันนะครับสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำมันสำเร็จครับแต่จะต้อง เผื่อใจไว้นิดนึงว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรา 100% นะครับ ต่อมาครับก็คือลัคนาราศีตุลนะครับซึ่งตุลเนี่ยถือว่าเป็นราศีหรือลัคนาราศีที่โดดเด่น มากที่สุด ราศีหนึ่งแล้วกันเอาเป็นว่าเกี่ยวกับเรื่องของ การงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วก็การเลื่อนขั้นต่างๆนะครับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะครับแปลว่าการติดต่อสื่อสารแล้วก็ญาติพี่น้อง ดาวพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริ นะครับอริเนี่ยแปลว่า อุปสรรคนะครับอริแปลว่าหนี้สินอริแปลว่าการบุกเบิกนะครับ ดาวดวงนี้สถิตอยู่ในตำแหน่งสุภะแปลว่าความก้าวหน้านะครับเพราะฉะนั้น คุณอาจจะเจอเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมิตรสหายเพื่อนร่วมงานต่างๆที่ชักนำหรือชักพาคุณนะครับให้เกิดความก้าวหน้าเกิด ชีวิตมันมี step ขึ้นมานะครับมันมีความก้าวหน้าขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับซึ่งเหมือนกันกับราศีกันย์ต้องบอกเช่นเดียวกันว่าปัจจัยบางปัจจัยคุณอาจจะควบคุมมันไม่ได้นะครับอาจจะต้องรู้สึกว่ายังต้องแก้ไขปัญหา นะครับยังต้องพยายามที่จะอุดรอยรั่วบางอย่างนะครับแต่การอยู่กับปัญหามันจะทำให้ชาวราศีตุลนั้นเติบโตนะครับเพราะว่าดาวดวงนี้เป็นดาวเจ้าเรือนอริอริเนี่ยแปลว่าปัญหาหรืออุปสรรคอยู่แล้วเมื่ออริสุภะสุภะแปลว่าความก้าวหน้าอริแปลว่าอุปสรรคเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีตุลในรอบนี้เวลาคุณเจออุปสรรคหรืออะไรที่มันยากคุณห้ามเดินหนีเป็นอันขาดเลยนะครับคุณห้ามถอยหลังกลับเป็นอันขาดเลยนะครับเพราะว่าการสู้กับปัญหาการชนกับปัญหาเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ย มีความก้าวหน้านะครับมีการขยับขยายในเรื่องธุรกิจการงานมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดมีการได้รับตำแหน่งแห่งหน ที่ใหม่ๆนะครับก็เป็นที่มาของการเงินรายได้ที่มันจะดีขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการพบปะพูดคุยการมี connection ต่างๆซึ่ง connection ที่คุณเจอเนี่ยอาจจะเป็น connection ที่คุณไม่ได้ชอบ เขา 100% นะฮะบางที น่าจะมีบ้างนะการเจอคนที่ไม่ได้ชอบมันรู้สึกจริตไม่ตรงกันอะ แต่นะครับเขาคนนั้นดันเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือและผลักดันชาวราศีตุลได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็เลือกเอานะ <laughs> คุณจะอยากถ้าคุณโฟกัสเรื่องการงานการเติบโตนะครับโฟกัสเรื่องของความก้าวหน้าบางครั้งเราอาจจะต้องมองข้ามในเรื่องของจริตนะครับความไม่ชอบส่วนตัวเนี่ยไปบ้างนะครับหรือนะถ้าเกิดว่าคุณเลือกในสิ่งที่คุณชอบเช่นคุณเลือก ในการคบค้าสมาคมกับบุคคลคนนี้เนื่องจากว่า จริตตรงกันนะคุณชื่นชอบในการพูดคุยกับเขา แล้วก็คุณอาจจะเลือกมาแล้วว่าคนคนนี้สามารถที่จะแบบเป็น connection ที่ดีให้กับคุณได้นะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะพอมันเกิดการช่วยเหลือกันจริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะไปรู้ตอนหลังว่าจริงๆแล้วเนี่ย connection เนี้ยมันอาจจะไม่ได้ support เรา 100% นะครับมันอาจจะไม่ได้ดี 100% อย่างที่เราคิดเห็นไหม แต่ว่าเรารู้สึก happy มากเลยคนนี้เป็นคนที่ดีมาก friendly มากเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบเฮ้ยพูดจาดีนะทำให้เราแบบเชื่อนะครับว่าเขาเนี่ยจะ ช่วยเหลือเราได้หรือว่าเป็นคู่ค้าที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็น connection ที่ดีนะแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับด้วยปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยจะทำให้เรารู้เองว่านี่อาจจะไม่ใช่ connection ที่ดีที่สุดนะครับ <laughs> เรื่องราวก็จะเป็นแบบนี้สำหรับลัคนาราศีตุลนะครับลัคนาราศีตุลยังมี เล็กๆน้อยๆที่อยากจะบอกก็คือว่าเกณฑ์การที่คุณจะเดินทางเนี่ยนะครับมันมีความชัดเจนแล้วมีความเป็นไปได้มากๆนะครับการเดินทางไปทำงานการเดินทางไปท่องเที่ยวก็ตาม มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับในรอบ ที่ดาวพฤหัสบดีนั้นนะสถิตนะอยู่ตรงนี้นะครับโคจร1ปี พฤหัสเดี๋ยวสถิตที่ราศีมิถุนนะครับในเดือนพฤษภาคมก็คือวันที่13พฤษภาคมนะครับ แล้วก็จะมีการขยับนะครับโยกไปที่ราศีกรกฎเนี่ยประมาณ3เดือนซึ่งไม่ได้เกิดปัญหาสำหรับราศีตุลนะครับการโคจรเคลื่อนย้ายของดาวพฤหัสบดีทั้ง2ระลอกนี้ให้ผลดีต่อชาวราศีตุลทั้ง2ระลอกเลยนะครับ เอาละ <laughs> นี่ก็คือ3ลัคนาราศีนะครับที่ โดดเด่นเรื่องการงาน โดดเด่นเรื่องความก้าวหน้าในชีวิตนะครับการขยับขยายธุรกิจการงานต่างๆเนี่ยโดดเด่นนะครับ ก็ประกอบไปด้วยลัคนาราศีเมษลัคนาราศีกันและลัคนาราศีตุลนั่นเองนะครับอย่างไรก็ดีมันไม่ได้มีดีแค่เรื่องนี้หรอกนะครับจริงๆแล้วก็ส่งผลดีกันหลายเรื่องแล้วก็ดาวอื่นๆที่ยกย้ายก็ล้วนแล้วแต่มีอิทธิพลกับ ราศีที่กล่าวมานะครับทุกๆราศีเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามกันในส่วนของการอัปเดตดวงชะตารายเดือนนะครับในแต่ละเดือนนะสำหรับช่องหมอแมนพลังเลขนี้ก็จะมีอัปเดตให้ทุกๆเดือนเลยนะครับขออย่างไรก็ตามนะครับก็ขอให้นะครับการฟังดวงในครั้งนี้นะครับอย่าฟังแบบงมงายนะอย่าฟังแล้วเฮ้ยเชื่อเลยนะโดยไม่ลงมือทำอะไรนะสมมติว่าเราบอกดวงจะดีแล้วคนเราไม่ลงมือทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะดีไปกว่าเดิมได้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าการพยากรณ์นี้จะเป็นไกด์ไลน์นะครับที่มีประโยชน์สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงและสามารถมีประโยชน์ต่อตัวคุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับขอให้โชคดีและมีความสุขครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ